เช็คความรู้สึกโตโน่ หลังข่าวพาดหัวดราม่าไม่แต่งณิชาถ้า PM สองจุดห้า ไม่หมด กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันที หลังจากพระเอกหนุ่มโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องอนาคตกับแฟนสาวนางเอกดังณิชา ณัฏฐณิชา ว่ายังไม่พร้อมแต่งงานมีลูก ถ้าหากประเทศยังมีฝุ่น PM สองจุดห้า อยู่ ล่าสุดหนุ่มโตโน่เปิดใจเรื่องนี้อีกครั้งว่า โกรธไหม เจอพาดข่าวพาโยงดราม่าจังๆ โดยหนุ่มโตโน่ได้เผยว่า มองว่าเป็นเรื่องเล็กมาก ผ่านมาทุกเรื่องแล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย มีความสุขดี ตนและณิชาก็แฮปปี้กับทุกอย่าง คนไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร ไม่ว่าใครจะพูดถึงตนแบบไหนก็เป็นเรื่องเล็ก ลองสนใจเรื่องส่วนรวมดีกว่า ว่ามันมี PM สองจุดห้า จริงไหม เราจะช่วยกันแก้ไขได้ไหมณิชาโทรมาบอกว่าเขาจะต้องเจอพี่ๆนักข่าว มีดราม่าอยู่นะ พี่โน่รู้เรื่องไหม ก็ถึงได้เห็นหัวข้อข่าว เลยเข้าใจได้ แต่ไม่ได้โกรธ ผมรักพี่ๆนักข่าว เข้าใจว่าถ้าเราลงข่าวสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว ใครจะเข้ามาอ่าน ผมเองเจอมาเยอะแล้วครับ ผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็ก ทางทีมข่าวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับโตโน่และณิชานะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ